โอเค อ่ะลูกนี่อันนี้ให้มันดิมันยาวๆหน่อยจับยาวๆให้มัน นั่นแหละ มันกิน เออเฮ้ออ่ะลูกอ่ะนี่ ให้มันเลยลูกเดี๋ยวมันดึงไปเองอ่ะลูกอ่ะ คนสวย จ้าไม่เป็นไรลูกเออนี่คนนี้เออสวยงามมากอ่ะทีละอันลูกทีละอันทีละอันอ่ะทีละอันตรงนี้ป้าถือให้ป้าถือให้ อ่ะน้องอะไรลูกอ่ะทีละอันนะ จะให้ไหนให้ เก่งมาก อ่ะลูก หันหน้าหาป้าด้วยนะคะ นี่เออน่ารักมาก นู่นในตัวนู้นมันไม่มี นั่นแหละนะเอ้ยตัวเล็กตัวเล็กโอ้ไปทางนู้นละไปทางนู้นละ เออให้ถึงให้ถึงนั่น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  เออ ระวังมือลูกระวังมือ เออเก่งมากเก่งมากเอาขนมปังแล้วคราวนี้ขนมปัง โอ้มันจะกินขนมปังมันจะกินขนมปัง
ให้ตรงนี้ให้หมดเลยเหรอ
ไม่มันจะกินขนมปัง มันเยอะไง
แล้วนกอ่ะ
เดี๋ยวเราไปนู่นโอ้โหนู่นมีอีก
ใช่เอาไว้ก่อนไปเลย
เอาให้ขนมปังไปก่อนให้ขนมปังไปก่อน ให้ลูกอ่ะหนูมาถ่ายนี่
นี่ไง
ฮะ เฮีย <laughs> ก็ให้ถ่ายให้ลูก ลูกจะให้ขนมปัง นี่ตอนนี้เรามาที่สวนนกยูง อำเภอสัมพันธ์จังหวัดนครปฐม พาลูกมาให้มาเที่ยว มาให้อาหารน้องๆโอ้ยคอมันจะตึงแล้วข้างบน โอ้สงสารเดี๋ยวไปให้ มันกินยัง โอ้มันไม่ต้องไปเบรกเลยเพราะว่ารถมันเบาๆหนูจะไปขับเร็วทำไมล่ะจ๊ะ เขาให้หนูขับช้าๆเอาเท้าลากไปเรื่อยๆไม่ต้องเดินเพลินจากหนาโอเคไม่เย็นในถุงอีกนะลูก ไปไป มาแล้วถึงกรงนกยุง น้องไอกำลังให้อาหารนกยุงใช่ไหมลูก นกยุงกินอะไร ขนมปัง <laughs> คุณแม่ดูคุณแม่โอ้โหปั่นจักรยานดูเธอ ฟิตเนสฟิตเนสพามาฟิตเนสปั่นจักรยาน นี่ นั่นแหละลูกโอ้เก่งมากเก่งมาก โอ้โพสไปนู่นดูนู่นนู่นนู่นโอ้โห เต็มไปหมดแก้วจะอยู่นี่ไหม อยู่ไหมแก้วอยู่ไหมไป เข้าไปเลย <laughs> เอาหล่อไอ้แก้ว ดีดี โอ้โหนี่เขาให้อาหารแบบทางอะไรนะลอดรั้ว <laughs> อ๋อนี่เขามีช่องอ๋อเขามีช่องใช่ไหมลูกนี่เขามีช่องนี้ให้อาหาร โอ้เก่งมากคนสวยของป้าป๊า นี่นะคะ น้องอาย น้องอายชนกนันท์เลิกสุนทรีผู้มีอัจฉริยะเมตตากรุณาอุเบกขา <laughs> ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย โอเคลูกนั่นอันนี้นี่อีกลูกโอ้โหยังมีอีกลีลาเหลือรับประทานค่ะ เดี๋ยวประแดนแล้วให้นกด้วย <laughs> นั่นไปโอ้โหนี่ดูนกได้กินกันโอ้โหเพลินเลยนกบอกเพลินเลยค่ะ
ย่อดากด้วยเหรอ
น่ามีความสุขค่ะ การย่อนี่ถือว่าเป็นลีลาค่ะ สุดยอดค่ะสุดยอดโอเคโอเค เลยเลยให้เลยเลย นี่ เขาเรียกกวางดาวหรือกวางทอง ขนมปังมันชอบมากเลยลูก แม่ น่ะอยู่กับแม่
แก้วบินเข้าไปในกรงกวาง นี่ไงลูกมัน
น้อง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 เอาครึ่งหนึ่งพอลูก ไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอมันเยอะ เดี๋ยวนะให้มันครึ่งใส่ปาก หรืออันยาวก็ได้แล้วแต่น้อง อย่างนั้นมันจะได้กินพอดีโอ้โหแม่งรีบ <laughs> รีบเอาออกเนี่ย น้องเก่งกว่านี่น้องให้เก่งกว่านี่เห็นไหม เด้ออ้าวตายแล้วไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> ลืม มัวแต่ น้องให้ถึงมือเลยเก่งมากไอตัวเล็กๆกับลูกเนี่ยตัวเล็กๆน่ารักนี่ โอ้นี่มันไม่ได้กินเนี่ยมันจะกินนี่ตัวเล็กนี่ ไอตัวเล็กมันโดนแย่งบ่อย อ้าว
แบ่
ไอ้นู่นก็แบ้ยังไม่ได้ไอ้นู่นก็เรียกเรียกเรียก เรียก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 มันเรียก บอกมาให้เขาบ้าง มาให้บ้าง รู้ภาษาได้ด้วยนะ เอ้ยน่ารักมาก โอ้ อยู่ในรถอีกนะลูกมีในรถอีก อ้าวลืมแม่หัวขาดบ้างอะไรบ้าง <laughs> หายมั่ว <laughs> จ๋าลูกจ๋า แม่แก้วมันน่าจะหิวแล้วอ่ะ ไปดูร้านค้ามีอะไรกินไหม อ่ะถ่ายอย่างนี้ ถ่ายอย่างนี้ ให้เห็นอย่างนี้นะคะ โอ้ยเก่งมากค่ะ แกจะไปด้วยไหม